สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาฟังนะครับ ทีนี้เราก็จะมาขอพูดกันเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องศีลนะ วันนี้ สำหรับผู้ที่ปรารถนานิพพานนะครับ เราจะปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานไปด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย การปฏิบัตินั้นประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญานะครับ สามอย่างนี้สัมพันธ์กัน ว่าถ้าหากเราไม่มีศีล หรือศีลเรานั้นไม่บริสุทธิ์ การตั้งสมาธิของเราก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ และหากว่าเราไม่สามารถตั้งสมาธิได้ การจะพิจารณาเพื่อให้ได้ปัญญามานั้น ก็ย่อมไม่เกิดครับ แต่เรามาว่าด้วยเรื่องศีลก่อนนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กว่าพ่อแม่สั่งสอนให้ เอ่อรักษาศีลนะลูก หรืออย่างเวลาที่เราไปเข้าวัด เราก็จะได้ยินว่ารักษาศีลนะ เธอจงรักษาศีลนะ อย่างนี้ จากพระที่วัดเป็นต้นนะ จริงๆแล้วคำสั่งสอนนี้เป็นคำสอนมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพวกเธอทุกคนจงรักษาศีลนะ พวกเรานั้นเป็นผู้ที่โชคดีมากๆ ที่เกิดในดินแดนของพระพุทธศาสนาในชาตินี้ หรือได้มาอาศัยอยู่ในดินแดนของพระพุทธศาสนานี้ จึงเคยได้ยินคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่หลายๆท่านก็ยังสงสัยว่าถ้าเรารักษาศีลแล้ว และเราจะได้อะไรตอบแทน หรือถ้าเราไม่รักษาศีลแล้วอะไรจะเกิดกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ถึงความสำคัญว่าเราจะรักษาศีลไปเพื่ออะไร รู้แต่ว่าเราต้องรักษาศีล เพราะฉะนั้นเหตุผลในใจของเราที่ทำให้เรารักษาศีลนั้น จึงไม่พอ ไม่พอสำหรับความตั้งใจของเรา ที่จะทำให้เรานั้นตั้งใจรักษาศีลได้ แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วว่า หากไม่มีศีล การตั้งสมาธิของเรานั้นก็จะยากลำบาก อีกหนึ่งสิ่งคือคุณประโยชน์ที่พวกท่านจะได้จากการรักษาศีล ท่านเคยได้ยินตอนอาราธนาศีลหรือเปล่า สีเลนะสุคติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เรามีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นปัจจัยให้มีโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ฉะนั้นแล้วผู้ที่ปรารถนานิพพานในชาตินี้เช่นเดียวกับผม ขอจงสำรวจว่าตัวเองนั้นได้รักษาศีล บริสุทธิ์ดีหรือยัง นะครับ อย่าไปเผลอสำรวจของคนอื่นเขานะ การปฏิบัตินั้น เราดูแค่ตัวของเราเท่านั้นพอ การมีศีลบริสุทธิ์นั้น ไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดศีลแล้วจะเรียกได้ว่าศีลบริสุทธิ์นะ ไม่บริสุทธิ์ยังไง ก็เพราะกิเลสต่างๆที่เรามีนั้น เรายังมีอยู่ครบ อย่างเช่น ความอิจฉาริษยา ความอยากได้มาครอบครองของสิ่งต่างๆ เดี๋ยวนี้เขาชอบพูดกัน ของมันต้องมี หรือแม้ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลง ก็มีอยู่ครบถ้วน เปรียบเสมือนน้ำขุ่นที่มันตกตะกอนนะครับ หากไม่มีอะไรไปเขย่ามัน มันก็จะนอนก้นดูแล้วเหมือนน้ำใส แต่หากเมื่อมีอะไรไปกระทบมัน ไอ้ความขุ่นที่อยู่ข้างล่างมันก็จะขึ้นมา เปรียบได้กับว่า ตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะทำให้เราผิดศีล เราก็เลยยังไม่ผิด แต่ถ้าในภายภาคหน้า ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันกระทบหรือเหตุการณ์ที่มันเลวร้าย เราก็ยังมีโอกาสผิดศีลได้อยู่ครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราพบเห็นสัตว์ร้าย อยู่แถวๆบริเวณบ้านเรา เราก็จะรู้สึกห่วง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา หรือว่าลูกเมียหรือสามีของเรา ว่าเขาจะถูกสัตว์ตัวนี้ทำร้าย เราก็ เรียกได้ว่า ชิงลงมือก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ จัดการฆ่าซะก่อนเลย ก่อนที่เขาจะมาทำร้ายเรา หรือผู้คนอันเป็นที่รักของเรา แต่ถ้าพวกท่านไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ขอยินดีด้วยนะ พอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย สัตว์ร้ายตัวนั้น มีพ่อมีแม่ไหม มีลูกมีหลานไหม การที่เราลงมือฆ่าเขานั้น เป็นการแย่งชิงคนรักของครอบครัวเขาหรือเปล่า ทำให้ครอบครัวเขามีความทุกข์หรือเปล่า เราเคยคิดแบบนี้กันบ้างไหม สิ่งนี้เรียกว่าพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นั้นจะทำให้ศีลนั้นบริสุทธิ์ หากว่าเรานั้นได้เป็นผู้ทรงพรหมวิหารสี่ คือสามารถมีสิ่งสี่อย่างนี้อยู่ในใจของเราอยู่เสมอ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ก่อนอื่นเลยขอให้ท่านทั้งหลาย ลบภาพจำกับคำเก่าๆไปก่อน คือคำที่ชาวบ้านเขาใช้กัน เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ชาวบ้านทั่วไปนั้นใช้ผิดมาตลอด ต้องแยกระหว่างคำพระ และคำพูดทั่วไปที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน เมตตาในคำพระนั้นหมายถึงมีความรักในคนและสัตว์เสมอด้วยตัวเรา อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนมานะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเรารักคนและสัตว์ทุกทุกคนทุกทุกตัว เท่าเท่ากับตัวเรา กรุณาคือมีความสงสารทั้งคนและสัตว์เท่ากับตัวเรา มุทิตา มีจิตอ่อนโยนไม่ริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีไปกับเขาด้วย อุเบกขาคือการวางเฉย แต่เมื่อเห็นใครเพลี่ยงพล้ำก็ไม่ซ้ำเติม จิตพร้อมช่วยเหลืออยู่เสมอถ้ามีโอกาส ไม่ใช่ปล่อยไปเฉยๆนะ เราอยากจะวางเฉยกับใครเราวางเฉยไปเลยกูไม่ช่วยหรอก ไม่ได้นะ ข้อนี้แหละ ที่คนจะตีความผิดมากที่สุด เพราะมองว่าอุเบกขาคือการวางเฉย แต่ต้องมีเมตตาร่วมด้วยนะ ไม่งั้นก็ยังจะถือว่าขาดเมตตาอยู่ดี หากเราสามารถรักษาสี่อย่างนี้อยู่ในใจของเราให้ได้มากที่สุด ในตอนแรกยังเป็นไปไม่ได้นะ ที่จะทรงพรหมวิหารสี่ได้ตลอดเวลา การจะทรงพรหมวิหารสี่ได้ต้องผ่านการพิจารณา อย่างเช่นว่าเราไม่ชอบสิ่งใด ก็คิดว่าผู้อื่น หรือสัตว์อื่นๆ ไม่ชอบสิ่งนั้นเช่นกัน เช่น ถ้าเรามีทุกข์จากการพลัดพรากจากครอบครัวหรือคนที่รัก การที่เราไปพลัดพรากเขาจากครอบครัวหรือคนที่รัก เขาเองก็ทุกข์ไม่ต่างจากเรา ครอบครัวของเขานั้นก็ทุกข์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วหากเราไม่อยากจะพบเจอกับสิ่งไหนที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ เราจงอย่าทำสิ่งนั้น พอคิดแบบนี้จนชินแล้ว เรื่องที่อยากจะไปฆ่าแกงใครนั้น ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่ใจของเรา การจะไปแย่งชิงคนรักของใคร ให้มาเป็นของเรา ก็จะไม่เกิดแก่ใจของเรา การจะโกหกหลอกลวงลักเล็กขโมยน้อยหรือฉ้อโกงต่างๆ ก็จะไม่เกิดแก่ใจของเรา การโกหกนี่ หลายๆคนก็ไม่ชอบให้คนอื่นๆมาโกหกเราอยู่แล้วเนาะ เออ เราก็อย่าไปทำกับคนอื่น สุดท้ายคือสุรา อันนี้เลวร้ายสุดๆ เลวร้ายยังไง แต่ก่อนผมก็เป็นคนติดเหล้าคนหนึ่ง แต่เดี๋ยวถ้าเล่าไปมันจะยาว เอาเป็นไว้วันหลังแล้วกัน ทีนี้เลวร้ายยังไง เลวร้ายตรงที่ทำลายสติ หากท่านยังเป็นผู้ที่ชอบของมึนเมาอยู่นะ ชอบดื่มนักดื่ม แนะนำให้เลิกซะก่อน ลองฝืนใจเลิกซะก่อน อย่าว่าแต่พิจารณาหรือตั้งสมาธิเลย ตั้งไม่อยู่ ตั้งอะไรก็ตั้งไม่อยู่ ตั้งขวดยังล้มเลย แบบเมามากๆนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้มีปัญหากับนักดื่มทั่วๆไปนะ ผู้ที่ไม่ปรารถนานิพพานนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ เชิญพวกคุณตามสบายนะ อันนี้เราพูดเพียงแต่ผู้ที่ปรารถนานิพพานนั้นเลิกเสียเถอะ แต่ถ้าใครฝืนใจเลิกไม่ได้นะ เดี๋ยวรอคลิปผมที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราพิจารณาและสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้ ศีลของเราจะสามารถบริสุทธิ์ไปเอง โดยไม่มีทางที่เราจะกลับมาผิดได้อีก เพราะเรานั้นเข้าใจแล้วว่าสิ่งต่างๆนั้นเราไม่ทำเพราะอะไร มันมีเหตุมีผลเกิดขึ้นในใจของเรา จึงทำให้ศีลเราค่อยๆบริสุทธิ์ไปตามกำลังปัญญาของเรา ที่เกิดจากการพิจารณา และสามารถทรงพรหมวิหารสี่ไว้ได้ตลอดเวลาในที่สุดครับ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติทุกๆท่าน หากท่านปรารถนานิพพานในชาตินี้ ก็ขอให้ท่านนั้นได้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด สามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้โดยง่าย และเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ส่วนท่านที่ไม่ได้ปรารถนานิพพาน ถ้าท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย